ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าก่อนที่จะพักกันเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะหรือว่า
ใช่ค่ะ
Smart Water Operation Center หรือ SWOC ของกรมชลประทานนะคะก็จะมีการติดตามแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำทุกวันจันทร์เลยแล้วก็รวมถึงอิทธิพลพายุเรื่องของเอ่อพายุต่างๆที่จะมาในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้เนี่ยทางกรมชลประทานเขาเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
จากสภาพอากาศครับที่ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นฝนนะครับมาจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านครับ
กรมชลประทานนำโดยคุณประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีและคณะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามแผนรับมือในช่วงฤดูน้ำหลากภาคใต้เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากการลงพื้นที่ครับประกอบกับข้อมูลนะครับที่ได้จากการประชุมติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำล่าสุดที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ Smart Water Operation Center หรือว่า SWOC สัปดาห์นี้กรมชลประทานครับได้เพิ่มการเฝ้าระวังนะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือฝนที่มีแนวโน้มตกหนักมากขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ด้วยการพร่องน้ำนะครับรวมทั้งเร่งระบายน้ำในลำน้ำครับพร้อมทั้งมีการจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างทันท่วงทีครับ
สำหรับภาคใต้เองนะครับในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูมรสุมของเขาจากการติดตามการประชุมผมอยากจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนด้วยกันในพื้นที่ที่มีระบบชลประทานมีระบบการป้องกันอุทกภัยเมืองอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่เพชรบุรีที่ชุมพรที่ลุ่มน้ำทัตเภาบางสะพานนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่ตรงนี้เราก็จะมีการนะครับติดตามสถานการณ์น้ำในการจัดการนะครับมีการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงต่างๆเรื่องของการจัดสรรคนจัดสรรเครื่องมือในพื้นที่ที่ไม่มีระบบการป้องกันอุทกภัยเช่นคลองละแมคลองหลังสวนแต่เราจะมีเรื่องของสถานีวัดน้ำเราใช้วิธีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้เก็บข้าวเก็บของการจัดการเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันอันที่หนึ่งนะครับว่าเราต้องติดตามนะครับข้อมูลพื้นอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกส่วนหนึ่งสถาบันทรัพยากรน้ำกับอีกส่วนหนึ่งของคือกรมอุทกศาสตร์เพื่อดูน้ำขึ้นน้ำลงตรงนี้ครับเพื่อหน่วยพยากรณ์เราก็มาวางแผนแล้วว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะครับมีการระบายน้ำพร่องน้ำอย่างไรเรารู้ทราบปริมาณน้ำที่ไหลลงมาทราบระยะเวลานะครับทราบผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแต่ละจุดตลอดจนเรื่องของความมั่นคงของตัวอาคารต่างๆเอาตรงนี้มาจัดการสิ่งที่เราเน้นย้ำอันคือเรื่องระเบียบกฎหมายเราต้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามวันคือทางจังหวัดกับทางท้องถิ่นท้องที่ตลอดจนทางปภด้วยครับ
การเข้ามาของ